อย่าตายนะ ถ้ายังไม่เข้าใจยังไม่สามารถเจริญสติปัฏฐานได้อย่าเพิ่งตายนะ ทุกอย่างเป็นนิมิตได้แม้เอาพระเจดีย์เป็นอารมณ์เลยนะแต่เชื่อไหมบางคนเป็นงูเหลือม พันพระเจดีย์สีทองเหลืองอลามหวงอยากเฝ้า ใจมันเกิดโมหะเกิดขึ้นในขณะนั้นใช่ไหมเหมือนคนหวงทรัพย์อ่ะ ก็ไปมองว่าเจดีย์เป็นเจดีย์ของเรา สมมุติเราใกล้ตายนะ ถ้ามีต้นไม้เป็นนิมิตยอมคิดว่าเราจะเกิดเป็นอะไรอ่ะใครลองทายดิ เป็นเทวดาได้ไหม ได้เทวดาอยู่กับต้นไม้ก็เรียกรุกขเทวดาไงถ้ากุศลจิตเกิดขึ้นในขณะที่ปรารภต้นไม้ น้อมถึงว่าเราเคยสละต้นไม้เป็นทานเราก็จะปฏิสนธิแล้วมีวิมานซ้อนอยู่นั่นแหละอาศัยต้นไม้นั่นแหละ ทีนี้ถ้าโลภะเกิดขึ้นเอาต้นไม้นั่นแหละเป็นอารมณ์ จะเป็นเปรตเฝ้าต้นไม้แล้วเฝ้าบ้านนั่นแหละยืนเฝ้า เหมือนพระโมคคัลลานะเดินที่เขาคุชกูฏเห็นเปรตที่ลอยมาบ้างอยู่ตามเขาบ้างใช่ไหมถ้าทิฏฐิมีกำลังเป็นโลภะนั่นแหละทิฏฐิเกิดเป็นอะไร จะเป็นอสุรกายเฝ้าบ้านหรือเฝ้าต้นไม้ตรงนั้นอยู่เนี่ยยืนอยู่ออกจากที่ตรงนั้นไม่ได้ถ้าโมหะเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานเกาะต้นไม้แล้วแต่ประเภทนะแล้วแต่ประเภทของกรรมด้วยนะ ถ้าโทสะเกิด นั่นแหละนรกมันจะซ้อนอยู่ตรงนั้น อยู่ที่ว่าคิดถึงสิ่งนี้ด้วยสติหรือด้วยโลภะโทสะโมหะ เข้าใจคำว่าตาเป็นของร้อนสีเป็นของร้อนหูเป็นของร้อนเสียงเป็นของร้อน ร้อนเพราะไฟคือราคะโทสะโมหะร้อนเพราะชาติชรามรณะโสกปริเทวทุกขโทมนัสสวายาสะแล้วเราก็ไม่รู้จะลมหายใจขาดเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ ถ้าฝึกสติไม่ทัน เราก็พลาด ก็เหมือนในพระไตรปิฎกที่บอกตายแล้วก็ไปเกิดเป็นเลนได้ในจีวรได้ ไปเป็นหนอนในข้ออ้อยได้ ไปเป็นพญานาคได้ ไปเป็นปลาได้มีกล่าวไว้เยอะแยะหมด นี่ก็เลยต้องการบอกว่าเนี่ย เวลาสติปัฏฐานไม่เกิดมันเสียหายแบบนี้ สิ่งที่เราเห็นเนี่ยมันจำไว้หมดมันพร้อมที่จะเป็นนิมิตได้หมดใช่ไหม บางคนชอบดูทะเลบางคนชอบดูต้นไม้บางคนชอบสวนบางคนก็ชอบเที่ยวห้างเที่ยวอะไรทั้งหลายเหล่านี้เป็นต้น ย้อนว่าใต้ถุนห้างเนี่ยหนูมีเยอะไหมแมลงสาบมีเยอะไหมอบายสัตว์มีเยอะไหม แล้วคิดว่ามีกลุ่มเปรตอยู่ไหมมีกลุ่มอสุรกายอยู่ไหม และมี นรกซ้อนอยู่ไหม มันก็มีทำไมจะไม่มี เทวดาก็มีใช่ไหมล่ะพวกเราเป็นคนตาบอด แต่พระอริยเจ้าทั้งหลายท่านมีตาดีมีพระเจ้าเป็นต้น ท่านเห็นสังสารวัฏซึ่งเต็มไปหมด สังสารวัฏมันเป็นแบบนี้ สัตว์นรกมีสัตว์เดรัจฉานมีเปรตมีอสุรกายมีมนุษย์มีเทวดามี พรหมมี และการดำเนินไปตามมรรคาของพระชินเจ้าและออกจากสังสารวัฏมันมีอยู่จริง นั้นอยากให้พวกเราทั้งหลายกรุณาตนเองนะกรุณาตนเองก่อนเบื้องต้นแล้วก็ตั้งสติว่า สังสารวัฏนี่มันมีภัยจริงๆเนาะ ใครเคยเข้าถึงเมตตาจิตจริงๆไหมไอ้คำว่ารักตนเองเนี่ยรักยังไงทำไมเราจึงไม่โกรธเพราะความโกรธมันเป็นไฟไหม้ตนเองเราจะไม่เผากระแสชีวิตตนเองด้วยความโกรธแล้วนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปทำไมจึงไม่โลภเพราะความโลภมันเป็นไฟเผาตนเองเราจะไม่ให้ความโลภความกำหนัดยินดีเพลิดเพลินเผาตนเองนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ทำไมเราไม่ให้ความหลงเกิดขึ้นเพราะความหลงเป็นไฟคือโมหะทำไมเราไม่ทำกายทุจริตวจีทุจริตมโนทุจริตเพราะเรารักตนเองมันเกิดรู้สึกรักตนเองขึ้นมาจิตใจมันโล่งโปร่งขึ้นมาจริงๆเลย ขนลุกชูชันขึ้นมาว่ารักแท้เกิดแล้วเพราะความรักตรงนี้เกิดขึ้นมามันจึงรักคนอื่นเป็นนะ มันจึงน้อมไปรักคนอื่นได้นะใจมันถึง เบิกบานล่าเริงผ่องใสพอจะมนสิการระลึกถึงคนอื่นสติมันเกิดแล้ว ความรักมันจะแผ่ไปแผ่ไปเป็นแบบนี้นะ ทำสติให้แข็งแรงพอสติแข็งแรงขึ้นมาแต่นี้ก็ปลอดภัยแล้ว
องค์ใด พระสัมพุทธวิสุทธิผุดผ่องใส ตัดมูลกิเลสไกล หลีกละในสิ่งรื่นรม ธรรมใด ท่านตรัสแล้วเหมือนดวงแก้วน่าชื่นชม สัตว์โลกที่โศกสมดับระทมด้วยพระธรรม